สวัสดีครับ FC สาวหน่อย FC ลาวอิง มื้อนี้ก็ สิมาคุยกันต่อกับพี่น้องต่อกับเรื่องที่เกิดขึ้น ที่ไปเห็น คลิปอีหลาอุ๋งอิ๋งที่ พอหยุดเว้าเรื่องเล่าที่พอหยุดเว้าเรื่องเล่าของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็สิมาคุยต่อก็คือทำนองว่ามื้อนี้อีหลาเฮาอะเล่นอยู่หม่องใดครับพี่น้องเนาะ หรือเอาง่ายๆก็มื้อนี้อีหลาเฮาเล่นอยู่บุรีรัมย์ครับพี่น้องบ้านหนองไม้งาม บ้านหนองไม้งามครับพี่น้องตำบลหนองไม้งามอำเภอ บ้านตรวจจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ใกล้ๆบ้าน พอห่างจากเฮาเท่าใดครับพี่น้องพอเฮาอยู่ศรีสะเกษคืออีหลาว่าแลนเห็นมื้อเช้านี่เห็นเว้าอยู่ว่าไอ้ตอนเที่ยงนะครับพี่น้อง ก่อนอีหลาสิไปธนาคารนะครับพี่น้องก็เห็นคุยว่าประมาณ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับพี่น้องก็อีหลาก็มาถึงบ้านนั่นนะครับพี่น้องเนาะ ก็เห็นในงานนะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ เปรียบเทียบกับที่ว่าเว้า คลิปที่แล้วนะครับพี่น้องที่ว่าเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ที่ผมบอกไปนะ มีแต่คนมีอายุนะครับพี่น้อง มีแต่ยาย ตาป้าลุงสินะพี่น้องเนาะมาหาอีหลา สังเกตบ่ครับพี่น้อง สังเกตทุกคนน่ะอยากจับใส่ครับพี่น้องอยากจับมืออีหลาครับพี่น้อง มืออีหลามือทางมืออีหลาที่ก็คือ นั่นล่ะทุกคนอยากไปจับตรงนั้นครับพี่น้องแล้วมีแต่คนมีอายุนะครับพี่น้องมีแต่คน60ขึ้นนะครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องบ่แปลกเลยที่ผมเว้าคลิปนั่นที่ว่าเกี่ยวกับที่ว่าพอหยุดเว้าเรื่องเล่าของอีหลานั่นล่ะพี่น้องสังเกตบ่ครับพี่น้อง นี่ล่ะที่ว่าเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นสู่มือ แปลกจังไดที่เห็นนะครับพี่น้อง คนอยากมาหาอีหลาคนอยากมาถ่ายรูปกับอีหลาคือที่ผมบอกนั่นล่ะพี่น้องอีหลาไปถึงจุดแรกก็ต้องถ่ายรูปกับ FC ทุกคนที่มาหา FC บ่แมนเดียวนี้บ่แมนแต่ว่า วัยรุ่น หรือวัยแก่หรือวัยชรา มีทุกวัยครับพี่น้อง ตอนนี้มีทุกวัยแล้วครับพี่น้อง อีหลาก็ดังสุดสุดแล้วครับพี่น้องดังสุดแล้วก็คือความดังก็คือหมายถึงว่าบ่แม่นว่าสุดสิ บ่แม่นว่าสิบ่ดังต่อนะครับพี่น้องคือความดังก็คือสูงแล้วครับพี่น้องสูงสุดแล้วครับพี่น้องระดับประเทศแล้วครับพี่น้องนี่คืออีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาครับพี่น้อง ทุกคน อยากมาหา อีหลาทุกคนอยากมาถ่ายรูปกับอีหลา แล้วไอ้คนที่ว่าหายไปที่ว่าเคยแสดงหนังเอ้ยเคยเล่นตลกเอ้ยหยังก็ตามที่หายไปเนี่ย คือ พี่เง่ายังนะครับพี่เง่านะครับพี่น้องที่ว่ามาอยู่กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นบ่ครับพี่น้อง จากที่งานหายไปพอมาอยู่กับสาวน้อยบ้านแพงแค่นั้นล่ะเฮ็ดให้คนฮู้จักเฮ็ดให้คนได้เห็นเพราะหยัง เพราะคนก็ติดตามเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะครับพี่น้องก็เลยได้ไปเห็นเฮ็ดให้พี่เหย้านั่นได้ดังขึ้นคือเก่าครับพี่น้องดังขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้องดังแล้วก็มีคนจ้างตลอดครับพี่น้อง ซุมื้อนี้มีคนจ้างแล้วครับพี่น้องจากที่เงียบไปที่ว่าเงียบไปตอนนี้มีคนจ้างแล้วครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง นี่แหละคนที่มาอยู่กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งคนมาอยู่กับสาวน้อยซุมื้อนี่ งานการหลายครับพี่น้องไผบ่มีงานนี่คันมาอยู่กับสาวน้อยนะมีงานเลยครับพี่น้อง คือทุกคนก็อยากสิมาล่ะแฮ่งคักกว่านั้นครับพี่น้องปีหน้าเนี่ย บอสโจประกาศรับอีกครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง200กว่าคนครับพี่น้องไอ้120คนหรือจังไดนะครับพี่น้องแล้วก็ไอ้สาวน้อยลำเพลินโชว์อีก100คนครับพี่น้องนักเต้นครับพี่น้องแดนเซอร์ครับพี่น้องประกาศรับอีกครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้องขนาดทั้งที่มีหลายแล้วนะครับพี่น้อง มีหลายแล้วแต่ บอสโจประกาศรับต่อครับพี่น้องเพราะหยังครับพี่น้องเพราะความดังของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยครับพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแล้วมาอยู่กับบอสโจเนี่ยเฮ็ดให้โด่งดังซุมื้อเนี่ยครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องแล้วไปไสก็ตามนะทุกคนเนี่ยอยากสิไปหาอยากสิมาเบิ่งสินะพี่น้องครับถ้าเบิ่งเป็นหยังครับพี่น้องเว้าไปแล้วก็เว้าเรื่องต่อครับพี่น้อง ไอ้คายอ้อครับพี่น้องคายอ้อถ้าเบิ่งเป็นหยังครับพี่น้อง คนที่บ่เคยเบิ่งหนังมา20กว่าปีแล้ว ถ้าเบิ่งครับสิน้องสิพากันเข้าไปหาเบิ่งสิพากันเข้าโรงไปหาเบิ่งโรงคือโรงหนังนะบ่แม่นโรงเก็บคนได้คน <laughs> ทุกคนสิเข้าไปเบิ่งนั่นล่ะครับพี่น้อง สิเฮ็ดให้ คายอ้อเนี่ยปังขึ้น เพราะหยังทุกคนอยากไปเบิ่งว่ามันเป็นจังได เพราะหยังคือแต่ก่อนมันบ่ค่อยเห็นมีคนแบบมา เผยแพร่มาโฆษณาให้เห็นแบบนี้เนาะครับพี่น้องพอทุกคนเห็น ตัวอย่างของ คายอ้อแล้วก็ ฮู้จักนักแสดงหลายคนสินะก็เลยอยากสิฮู้ว่า มันเข้าโรงแล้วมันสิเป็นจังไดมันแสดงแล้วสิออกจังไดทุกคนก็เลยอยากเบิ่งอยากฮู้ครับพี่น้องนี่ล่ะ เฮาก็จะติดตามถ้าเบิ่งถ้าแย่งด้วยกันนะครับผมเชื่อว่ามื้อนั้นน่ะ โรงหนังสุกโรงเนี่ยรับรองว่าถล่มทลายแท้ครับพี่น้องถล่มทลายภายในมื้อเดียวนี่สิเป็นเขาล้านร้อยล้านเนี่ยผมว่า 200-300 ล้านถ้าเบิ่งก็พี่น้องพี่น้องถ้าเบิ่งผมเชื่อโลดครับพี่น้องพันล้านแท้คายอ้อเพราะหยังคนอยากฮู้อยากเบิ่งติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็อยากไปเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งสินะครับพี่น้อง จังไดเฮาก็ค่อยติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องแล้วก็ที่ว่าเรื่องเล่าของอีหล่าที่ว่าเกิดขึ้นซุมื้อนี่ มันก็แบบนี้แหละครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องเข้าไปปั๊บเนี่ยจุดแรก คนก็ให้เงิน ถ่ายรูป แปลกบ่ครับ แปลกบ่ให้เงินถ่ายรูป นี่แหละคือความแปลกของอีหล่า ความปังของอีหล่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาที่เฮาได้ติดตามที่ได้เบิ่งได้แยงซุมื้อนี่ เพราะหยังผมถึงสิมาคุยจั่งซี้ เพราะผมว่าได้ติดตามคนหนึ่ง ผมก็ฮักแพงอีหล่าคือกันครับพี่น้อง ด้วยความฮักความแพงอีหล่าไลฟ์สดนี่ ผมก็เข้าไปเบิ่งอยู่เรื่อยครับพี่น้อง คันมีเวลา บางเทื่อคันมีงานหลายก็อาจสิบ่ได้ อาจกำลังหางานอยากได้เงินนี่ก็อาจสิบ่ได้เข้าไปเบิ่ง แต่ส่วนมากก็ได้เข้าไปเบิ่งอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็เบิ่งบ่ดนครับพี่น้อง เพราะว่าต้องหางานต่อ อันนี้มันก็เรื่องเฮาก็ต้องหาเงินนำ คันเฮาบ่หาเงินเฮาก็สิบ่ได้ไปหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานะครับพี่น้องเนาะ แม่นบ่ครับพี่น้อง จั่งใดเฮาก็โปรดติดตามกันไปเรื่อยนะครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง มาติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง Channel เด้อนำเด้อครับพี่น้องเด้อ มาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับพี่น้อง มาเรื่องเล่าก็บ่มีเรื่องหยังหรอกครับพี่น้อง ส่วนมากก็เว้าเรื่องเล่าของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ถึงว่าสิบ่เก่ง แต่ก็พยายามสิเว้าเรื่องเล่าเรื่องที่เฮา คนที่เฮาฮัก คนที่ FC ซุคนฮัก ที่เว้าง่ายๆอะ คนทั่วประเทศ เพราะหยังมีคนไทยอยู่หลาย แล้วก็คนต่างประเทศก็มาหาอีหล่า มาฮักอีหล่าคือกันครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็ถือว่านะครับพี่น้อง เล่นอยู่บุรีรัมย์เนาะพี่น้องเนาะ บ้านไม้งามนะครับพี่น้อง บ้านไม้งาม บ้านหนองไม้งามนะครับพี่น้อง มื้ออื่นก็สิไปเล่นอยู่บ้านนาใหญ่ครับพี่น้อง บ้านนาใหญ่ อำเภอสุวรรณภูมิครับพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง มื้ออื่นก็จะไปร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง แล้วก็วันที่ 25 ก็โรงเรียนวัดไตรมิตรพิทยาครับพี่น้อง ตำบลหยังอะ สะพังหรือหยังเราไปนะพี่น้อง ชัยภูมิครับพี่น้อง พอชัยภูมิแล้วก็สิตีมาโคราชครับพี่น้อง ตีมาโคราชแล้วก็สิไปปราจีนครับพี่น้อง ไปปราจีนแล้วก็อีหล่าก็สิมาหม่องไอ้ที่ว่านี่นะครับพี่น้อง อยู่ สิออกแล้วนะพี่น้อง อยู่สถานีรถไฟบางซื่อครับพี่น้อง สิไต่สะพานนะครับพี่น้อง คันไปนะครับพี่น้อง แนะนำเลยครับพี่น้อง ผมแนะนำนะครับพี่น้อง คันไปทางขึ้น ถ้าอยู่ฝั่งผมเนี่ย ฝั่งผมนะครับพี่น้อง ฝั่งธนเนี่ย ขึ้นสะพานกรุงธนครับพี่น้อง แล้วก็เลี้ยวตรงไปยาวเลยครับพี่น้อง แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายพระราม 5 ไอ้สะพาน ไอ้ถนนพระราม 5 แล้วก็ไปเลี้ยวเข้าสะพานดำครับ ไปไต่สะพานดำครับพี่น้อง โผล่ขึ้นไปปั๊บเนี่ย เจอสะทางด่วนเนี่ย เฮาสิเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วก็เลี้ยว เจอแยกแรกเลี้ยวซ้ายเลยครับพี่น้อง นั่นแหละครับ อยู่ตรงนั้นครับพี่น้อง เพราะงวดที่แล้วผมไปหลงทางครับพี่น้อง <laughs> บ่ต้องไปไกลครับพี่น้อง เจอแยกแรกเลี้ยวซ้ายเลยครับพี่น้อง และสิอยู่ซ้ายใต้ทางด่วนเลยครับ ที่ตรงนี้เหมาะครับพี่น้อง เหมาะคัก เหมาะ เหมาะ ยอมรับว่าเหมาะ เหมาะอีหลีครับพี่น้อง จังใดก็ไปติดตามไปเบิ่งไปแยงนำกันนะพี่น้อง อีหล่าก็สิน่าสิอยู่สองมื้อ นอกนั้นก็ไปสระแก้วครับพี่น้อง น่าสิ 28 กับ 30 แล้วครับพี่น้อง จังใดก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กดติดตามผมแน่เด้อครับพี่น้องนะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ ขอบคุณครับ